ข้อ 1 คดีนี้จำเลยให้การรับสารภาพข้อเท็จจริง รับฟังเป็นยุติตามคำฟ้องว่า จำเลยทำร้ายผู้ตายโดยบันดาลโทสะ ถือว่าผู้ตายเป็นผู้ก่อให้จำเลยกระทำความผิด ย่อมไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 290 ประกอบมาตรา 72 ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 2 อนุ 4 แม้นางจิตเป็นภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตาย ก็ไม่มีอำนาจจัดการแทนผู้ตายได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 5 อนุ 2 เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 10908/2556 สำหรับคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ของนายเชิด เมื่อนายเชิดมิได้จดทะเบียนสมรสกับมารดาของเด็กชายขาม เด็กชายขามจึงไม่ใช่บุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของนายเชิด ทั้งไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่านายเชิดได้จดทะเบียนรับรองว่าเด็กชายขามเป็นบุตร นายเชิดจึงมิใช่ผู้ใช้อำนาจปกครอง และมิใช่ผู้แทนโดยชอบธรรมของเด็กชายขาม ที่จะมีอำนาจจัดการแทนเด็กชายขาม ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 5 อนุ 1 เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 6306/2545 ดังนี้ นางจิตและนายเชิด จึงไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 30 ประกอบมาตรา 3 อนุ 2 รวมทั้งนางจิตไม่อาจใช้สิทธิขอให้บังคับจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 44/1 ได้ คำสั่งของศาลชั้นต้นที่อนุญาตให้นางจิตและนายเชิดเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการ และคำพิพากษาในส่วนแพ่งที่ให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้ร้อง จึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย สำหรับประเด็นในมาตรา 44/1 บัดนี้ได้มีคำวินิจฉัยของศาลฎีกาเปลี่ยนแปลงแล้วว่า แม้จะไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย ก็มีอำนาจที่จะยื่นคำร้องขอตามมาตรา 44/1 นะคะ นางสวยเป็นผู้เสียหายจากการกระทำความผิดของจำเลย จึงมีอำนาจฟ้องคดีเองได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 28 อนุ 2 หรือจะยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการในระยะใดระหว่างพิจารณาก่อนศาลชั้นต้นพิพากษาตามมาตรา 30 แต่เมื่อนางสวยร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการในคดีนี้แล้ว นางสวยจะมาเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยในเรื่องการกระทำอันเดียวกันอีกไม่ได้ เพราะเท่ากับว่านางสวยได้ฟ้องกล่าวหาจำเลยในการกระทำที่จำเลยกระทำลงคราวเดียวกันเป็นสองคดีและศาลเดียวกัน ต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 173 วรรค 2 อนุ 1 ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 5 เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 728/2494 และ 21329/2556 คำสั่งของศาลชั้นต้นที่รับคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ของนางสวย แต่ไม่รับฟ้องที่นางสวยฟ้องเป็นคดีใหม่ จึงชอบด้วยกฎหมาย ข้อ 2 วงเล็บกไก่ ขณะที่นายดำถูกนายแดงทำร้ายนั้น นายดำยังมิได้เป็นผู้ต้องหาในข้อหาบุกรุก และมิได้อยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงาน แม้นายดำจะถึงแก่ความตายในระหว่างที่พันตำรวจโทเขียวพนักงานสอบสวนนำตัวส่งโรงพยาบาล ก็มิใช่กรณีที่มีความตายเกิดขึ้นโดยการกระทำของเจ้าพนักงาน ซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่ หรือตายในระหว่างอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงาน ซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่ จึงไม่ใช่กรณีที่ต้องดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 150 วรรค 3 การตายของนายดำเป็นการตายโดยถูกผู้อื่นทำให้ตาย ซึ่งการชันสูตรพลิกศพต้องให้พนักงานสอบสวนแห่งท้องที่ที่ศพนั้นอยู่ คือ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลปทุมวัน กับแพทย์ทางนิติเวชศาสตร์ดำเนินการตามมาตรา 150 วรรค 1 ดังนั้น การที่พันตำรวจโทเขียว พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพญาไท ซึ่งมิใช่พนักงานสอบสวนแห่งท้องที่ที่ศพนั้นอยู่ เข้าร่วมชันสูตรพลิกศพนายดำ การชันสูตรพลิกศพนายดำจึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1750/2539 วงเล็บขอไข่ การตายของนายดำมิใช่เป็นคดีฆาตกรรม ซึ่งผู้ตายถูกเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่ฆ่าตาย หรือตายในระหว่างอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงาน ซึ่งอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 143 วรรคท้าย พนักงานอัยการจึงมีอำนาจฟ้องนายแดงโดยไม่ต้องเสนออัยการสูงสุด เพื่อออกคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง แม้การชันสูตรพลิกศพนายดำไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็ไม่มีกฎหมายห้ามมิให้ฟ้องคดี เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 363/2493 วงเล็บคอควาย การตรวจหาสารพันธุกรรม เป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 130 และมาตรา 131 เมื่อพันตำรวจโทเขียว พนักงานสอบสวนเห็นว่า พยานหลักฐานที่รวบรวมไว้เพียงพอแล้ว จึงสรุปสำนวนการสอบสวนกับมีความเห็นสั่งฟ้องนายแดง การสอบสวนจึงชอบแล้ว ส่วนที่นายแดงเห็นว่าควรต้องมีการตรวจหาสารพันธุกรรมของนายแดง เมื่อพนักงานสอบสวนไม่ดำเนินการให้ นายแดงก็สามารถดำเนินการให้มีการตรวจหาสารพันธุกรรมดังกล่าวเองได้ คำคัดค้านของนายแดงฟังไม่ขึ้น เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 869/2557 ข้อ 3 วงเล็บกไก่ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 158 อนุ 6 ระบุแต่เพียงให้อ้างมาตราในกฎหมายซึ่งบัญญัติว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นความผิดเท่านั้น หาได้บังคับให้ต้องระบุวรรคมาด้วยไม่ เมื่อในคำขอท้ายฟ้องของโจทก์ระบุประมวลกฎหมายอาญามาตรา 317 มาแล้ว แม้จะมิได้ระบุวรรคมาด้วย ก็ถือว่าเป็นฟ้องที่สมบูรณ์ตามกฎหมาย เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1314/2552 วงเล็บขอไข่ โจทก์ยื่นคำร้องขอเพิ่มเติมฟ้องให้เพิ่มโทษจำเลยฐานไม่เข็ดหลาบ โดยยื่นก่อนศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 159 วรรค 2 ซึ่งเป็นบทกฎหมายเฉพาะ จึงไม่อยู่ในบังคับของหลักเกณฑ์การแก้หรือเพิ่มเติมฟ้องตามมาตรา 163 วรรค 1 164 ที่จะต้องอ้างเหตุอันควรในการขอเพิ่มเติมฟ้อง และไม่ต้องพิจารณาว่าการเพิ่มเติมฟ้องดังกล่าวจะทำให้จำเลยเสียเปรียบในการต่อสู้คดีหรือไม่ เพราะการขอให้เพิ่มโทษจำเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาแห่งคดีแต่อย่างใด วงเล็บคอควาย ที่จำเลยอุทธรณ์ว่าโจทก์ต้องสืบพยานประกอบคำรับสารภาพของจำเลยก่อนนั้น แม้ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 317 วรรค 3 กฎหมายกำหนดอัตราโทษอย่างต่ำให้จำคุกตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไป ซึ่งเมื่อจำเลยให้การรับสารภาพตามฟ้อง โจทก์ต้องสืบพยานประกอบคำรับสารภาพให้พอฟังได้ว่าจำเลยกระทำความผิดดังกล่าว เมื่อโจทก์ไม่สืบพยานประกอบคำรับสารภาพ ศาลก็ลงโทษจำเลยฐานพรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีไป เพื่อการอนาจารตามมาตรา 317 วรรค 3 ไม่ได้ก็ตาม แต่ความผิดฐานพรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีไป โดยปราศจากเหตุอันสมควรตามมาตรา 317 วรรคแรก มีอัตราโทษอย่างต่ำไว้ให้จำคุกตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไป จึงไม่อยู่ในบังคับที่โจทก์จะต้องสืบพยานประกอบคำรับสารภาพตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 176 วรรค 1 และศาลมีอำนาจลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 317 วรรคแรก ซึ่งเป็นบทเบาและเพิ่มโทษจำเลยได้ เพราะจำเลยให้การรับข้อเท็จจริงนี้แล้ว เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 591/2536 และ 5821/2544 วงเล็บงองู การพิพากษาเกินคำขอ หรือที่มิได้กล่าวในฟ้องหรือไม่นั้น เมื่อเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดฐานใดตามฟ้อง ก็เป็นอำนาจของศาลที่จะปรับบทมาตราและวรรคของการกระทำความผิดฐานนั้น และพิพากษาลงโทษจำเลยตามนั้นได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 185 วรรค 2 186 อนุ 7 ไม่เป็นการพิพากษาเกินคำขอ การที่ศาลพิพากษาลงโทษจำคุกตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 317 วรรคแรก ทั้งที่คำขอท้ายฟ้องไม่ระบุวรรค จึงไม่ต้องห้าม ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 192 วรรคหนึ่ง เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1875/2545 และ 1314/2552 อุทธรณ์ทุกข้อของจำเลยฟังไม่ขึ้น ข้อ 4 คดีนี้โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 335 336 ทวิ ศาลชั้นต้นวินิจฉัยว่า การกระทำของจำเลยไม่เข้าองค์ประกอบของความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 336 ทวิ แล้วพิพากษาลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 335 อนุ 7 อนุ 12 วรรคแรก และวรรคสอง ประกอบมาตรา 83 ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นลดมาตราส่วนโทษให้จำเลย 1 ใน 3 ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 76 เท่ากับว่าศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องโจทก์ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 336 ทวิ จึงต้องห้ามมิให้ฎีกา ทั้งปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 220 โจทก์ฎีกาว่า การกระทำของจำเลยเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 336 ทวิ เป็นการปรับข้อเท็จจริงเข้าสู่กฎหมาย แม้เป็นปัญหาข้อกฎหมาย ก็ต้องห้ามมิให้ฎีกาตามบทบัญญัติดังกล่าว ที่ศาลชั้นต้นสั่งรับฎีกาของโจทก์เป็นการไม่ชอบ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 7673/2551 และ 12148/2558 ส่วนฎีกาของจำเลยนั้น โจทก์ฟ้องว่าจำเลยกระทำความผิดสองกระทง สิทธิในการฎีกาต้องแยกพิจารณาเป็นแต่ละกระทงความผิด ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดฐานลักทรัพย์ โดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป จำคุก 1 ปี กระทงหนึ่ง ฐานลักทรัพย์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากการกสิกรรม โดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป จำคุก 1 ปี 6 เดือน อีกกระทงหนึ่ง ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่า ลดมาตราส่วนโทษให้จำเลย 1 ใน 3 ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 76 เรียงกระทงลงโทษ ให้จำคุก 8 เดือน และ 1 ปี ตามลำดับ เป็นกรณีศาลอุทธรณ์ฟังข้อเท็จจริงตามศาลชั้นต้นแล้ว แก้โทษของจำเลย โดยลดมาตราส่วนโทษให้ตามที่กฎหมายกำหนด มิได้แก้บทความผิด เป็นการขอแก้ไขเล็กน้อย และให้ลงโทษจำคุกจำเลยแต่ละกระทงไม่เกิน 5 ปี จึงต้องห้ามมิให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 218 วรรคหนึ่ง ที่จำเลยฎีกาขอให้รอการลงโทษ เป็นการโต้แย้งดุลพินิจในการกำหนดโทษ เป็นฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ต้องห้ามตามบทบัญญัติดังกล่าว ศาลชั้นต้นสั่งรับฎีกาข้อนี้ของจำเลยจึงเป็นการไม่ชอบ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4540/2539 ส่วนที่จำเลยฎีกาว่า การกระทำของจำเลยเป็นกรรมเดียว เป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท มิใช่หลายกรรมต่างกัน เป็นฎีกาในปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย แม้จำเลยจะมิได้ยกขึ้นว่ามาก่อนในศาลชั้นต้น และศาลอุทธรณ์ก็ต้องห้ามมิให้ฎีกา ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 195 วรรค 2 ประกอบมาตรา 225 คำสั่งศาลชั้นต้นที่รับฎีกาข้อนี้ของจำเลยจึงชอบแล้ว เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 6855/2550